สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักอลเวงนะคะ ก็วันนี้เราจะมาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ My Oppo ดูคลิปพี่แล้วฮิวใจมากครับ หลับฝันดีทุกคืนเลย โอ้ฝันดีทุกคืนเลยขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ที่2ชินาเกิลแอบอยากให้เจ้าของหอพักเล่นด้วยสักเกมค่ะ ปั่นดี วันนี้ล่ะค่ะ พวกนายจะได้รู้ว่าคนที่เล่นเกมเป็นมันเล่นยังไง คอมเมนต์ที่3รวมพลคนเกรียนอีอี ผ่านมากี่ปีก็ลืมเสียงหัวเราะที่ได้จากพวกพี่ไม่ได้จริงๆครับ ขอบคุณนะคะ อร่อย เอ้ยไม่ใช่ หัวเราะบ่อยๆ ดีต่อร่างกายนะคะ คอมเมนต์ที่4นูสา ทำไมไม่อ่านคอมเมนต์ของผมบ้างล่ะ อ่านแล้วค่ะ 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 ข้างบนอะ เมื่อก่อนชอบดูร้านสุดป่วน พอไม่ค่อยเห็นพี่ๆมีคลิปใหม่ๆ ก็วนดูแต่คลิปเก่าๆจนเบื่อ ไม่ได้ดูนานสุดๆ กลับมาดูคลิปใหม่เพียบดูยาวๆเลย ตอนนี้อัพคลิปใหม่เพียบแล้ว อย่าลืมดูให้ครบทุกคลิปด้วยนะคะ แฮ่สงสัยละสิว่าใส่ชุดแบบนี้ แน่นอนนะคะ จะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก เดี๋ยวไปชวนเพื่อนๆมาเล่นกีฬาด้วยกันนะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ออกมา สวัสดีค่ะคุณไว้ เฮ้ย หาย
ผมกำลังนั่งสมาธิ เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในใต้ล่าของกีฬานี้ครับ ขออนุญาตนั่งสมาธิต่อ
โอเค นั่งไป คุณแม็กคะ ไม่เนียนนะคะ ออกมาเถอะ
อะ
ไม่เนียนค่ะ
เห็นได้ไงอ่ะ
เชอะ
โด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 
ไม่อยากเห็นภาพอุจจาระเลย
โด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 
จานเยอะมากเลยค่ะ ใครก็ได้ช่วยล้างที ขอบคุณนะคะที่ช่วย
คุณตุ๊ดคะ
ครับผมกำลังเสพติดสไปเดอร์แมนครับ เพราะว่าอยากเป็นสไปเดอร์แมน
แต่ละคนไม่เต็มติ่ง
หัวใจของอา
ผมพร้อมแล้วครับ
เฮีย ตื้อตื้อ ตื้อ
ยา
ตื้อ ยืดอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่อ่ะห้าอ่ะหกอ่ะเจ็ด
ดีมากค่ะ เพราะว่า หลังจากที่ตรวจเลือดทุกคนแล้วมีความเสี่ยงจะเป็นเบาหวานนะคะ ฉันก็เลยให้ทุกคน มาออกกำลังกายกัน
ผมว่าเบาหวานก็ดีนะครับดีกว่าหนักหวานนะ
อะไรคะ
ใช่
จริงค่ะ
อันนี้นะไม่ใช่แล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักอลเวง ทางนี้
ทางนี้ไหนวะเนี่ยทางไหนเนี่ย
ทางไหนเนี่ย
ทางนี้
ทาง
ทางนี้
ทางนี้
ทางนั้น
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 ทางโน้น
ทางโน้น
และทางนี้
และทางนี้
เออ จะได้ตัดง่ายๆหน่อย โอเค วันนี้จะพาทุกคนไปเล่นเกมวอลเลย์บอลค่ะ ก็เดี๋ยวฉันขึ้นรถมาเลยนะคะ เอ๊ะ
ว่าแต่ใครขับ
เดี๋ยวนะ
ไหนบอกรถบัสไหนบอกรถบัส
บ้านเหรอ
เออ
แล้วคันเก่าไปไหนแล้ววะคันใหญ่ๆอ่ะ
นะ
เรามีกี่คนนะ
รถบัสไม่เท่าไหร่ ถามจริง ข้างนอกเขามีการสร้างหมู่บ้านแล้วเหรอครับเจ้าของหอพัก
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เป็นพ็อปค่ะเอาขึ้นรถมาเลยค่ะ
รวยมากนะเนี่ย มันจะพอไหมอ่ะ
นั่งข้างคนขับ
มันเต็มแล้วอ่ะ
นั่ง
ขับไปกันเองเลยเดี๋ยวฉันตามไปค่ะ
ผมกินขนมไปด้วยนะ
ไปเลยค่ะ
ไปไหนอ่ะ
และนี่ก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอล ทีมสี แดง
แดง
สวัสดีครับ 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 ไม่ต้องกรี๊ดครับ ไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดครับ ไม่ต้องกรี๊ด
มีไว้ มีโฟร์แล้วก็มี ใครอะ
โอ้โห
ฮ่าฮ่าคนสุดท้ายต้องเปิดตัวอลังการ
และสีน้ำเงินได้แก่ บีเต้แม่
เย้
ก่อนที่ฉันจะไปแข่ง ฉันเอาทาโร่โลมาให้พวกนายกินด้วย
ทาโร่โล ทาโร่โล อร่อยไม่สะดุด สนุกยาวไป ทาโร่โล อร่อย สนุก แกะซองกินง่ายมากๆ มือก็ไม่ต้องเปื้อน ไม่ต้องเลอะมือ ไม่สะดุดแม้เล่นเกมอยู่ มี 3 รสชาติได้แก่ รสเข้มข้น รสบาร์บีคิว และรสสาหร่ายเกาหลี ไปหาซื้อมากินกันได้นะครับ
แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน
ใจเย็นทุกคนใจเย็น
จุด
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
โอ้
แค่นี้ก่อนนะคะ เราต้องไปแข่งกีฬากันค่ะ
วันนี้เราจะมาแข่งวอลเลย์บอลกันนะครับกติกาของเรานั้นก็ไม่ยาก เพียงแค่เราตีลูกวอลเลย์ตกฝ่ายไหน ฝ่ายนั้นจะได้คะแนนไปครับ และฝ่ายไหนที่คะแนนครบ 21 คะแนนก่อน ฝ่ายนั้นจะเป็นผู้ชนะไปนะครับ แต่กติกาของเรานั้นจะไม่เหมือนวอลเลย์ทั่วไปที่เคยแข่งกันนะฮะ ของเราก็คือลูกบอลมันจะสลับฝั่งเนาะ เหมือนแค่เราแค่เดินสลับตำแหน่งกันเฉยๆเวลาแพ้เนาะแค่นั้นเลยนะครับ
พร้อมนะทุกคน
พร้อมมากพร้อมมากคุณพี่
ขอเลือกวอลเล่หน่อยจ้า
มาเลย
เอาละ
1 2 3
สีแดงสู้
เอ้ยเรามาแท็กมือกันนะเรามาแท็กมือกัน
3 2 1สีแดงสู้
3 2โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สามัคคีกันอยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชนะสามัคคี
โอ้ยโอ้ยยังไม่เริ่มเลยยังไม่เริ่มเลย
ไม่ใช่ tag team นะ
เอาที่
<laughs>
โอ้ย
สักที
จัดมา
เอ้ยรับรับแล้วโอ้โหทำอะไรเนี่ย
แต้มแรก
เองทำอะไรของเองเนี่ยฮะ
ไม่ขึ้นนะ
ไปอยู่มุมห้องเลย ไปอยู่มุมห้องเลย
เต็มรับเต็มรับ
ไปอยู่มุมห้องเลย
ไม่ได้มาเข้าสนามก่อน
เขาตีกันแล้วตีกันแล้ว
ยังไม่ออก
เราต้องสามัคคีกันไว้
พลัง
ประจำตำแหน่งนะทุกคน
โลโล
ใครอะโฟร์โฟร์โฟร์
เกินโฟร์อ่ะ
โฟร์รัวๆเลยรัวๆเลยรัวๆเลยรัวๆไปเลย
เอาใหม่
โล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 
มันสูงจังอ่ะ
อุตส่าห์บอกตั้งแต่ 5 โมงเย็น
เขาพลังเท้าโลโลอ่ะพี่ไปยอมเหรอ
ยอมเลยเดี๋ยว
ต้องตีมาทางนี้แน่เลย
เดี๋ยวมานึงเดี๋ยวมา
เอ้ยไกลไป
เฮ้ยไกลไปออกนอกสนาม
พลัง เย้อ้าว
เบะ
ฮะ
มังพี่ขี้ขวาไม่ได้
ไม่ตี
มันออกสนามไปแล้วอ่ะ
ซ้าย
สนาม
พี่ซ้ายเหรอโอเคขออีกที เย้
เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
พลังจะรู้ มา
รับเร็วแม็กรับแม็กรับแม็กรับรับเร็วเร็วเร็ว
รับ
เจอพลังทันโลโลไปเป็นไงล่ะ
พลังนี้
ไปหลบมุมนะดิไปหลบมุม
พลังนี้ใช้ได้จริงเหรอเนี่ย
มาเสิร์ฟก่อนมาแล้ว
มาเลยครับมาเลยครับทีมนู้นนะครับ
ใช่พร้อมรับพร้อมรับบอกเลย เฮ้ยรับ
รถได้สวยสวย
ขึ้นขึ้น
สวยมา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 ตีมาตีมาตี
ตี
โอ้ ลงนะลงนะ
ไม่ได้
กระโดดรับไม่ทันแน่
อย่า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 
เฮ้ยเงียบไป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 เดี๋ยวเจอเกมหน้ามา
สกอร์มันเท่ากันแล้วเขามาแบบอันนี้ไม่ได้นะ
สกอร์มัน 2-2 เลย ว้า
ไปเดี๋ยวรับเอง
คอยดูคอย
มาดิ
เลี้ยว
เฮ้ยพี่เพียงไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เวลาเวลา
มา
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
เฮ้ย
รับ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 สวยสวยสวย แต่ ทุกคนเดี๋ยวฟังนะ
พี่ไม่มามองหน้าผมเลยพี่ตำแหน่งผมพี่มาทำอะไรตรงนี้
ฟังนะเราอยู่คนละตำแหน่งนะเว้ยเราอยู่คนตำแหน่งถูกแล้ว
ตำแหน่งผม
อย่าวิ่งมาตำแหน่ง
ทำอะไร
โอเคเปล่า
ถูก
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
มัง
ผม เอา ง่ายเกินไปอ่ะ
กว่าจะได้คะแนนง่ายเหลือเกินนะดิ โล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 
โอเคสวยอุ้ยตีไปทางเต้ด้วยว่ะ
สวย
รับ
อีกแล้วอ่ะ
กระโดดด้วยดิกระโดดเซตอ่ะกระโดดเซตอ่ะมังกระโดดเซตด้วย
โอเค ลูกมันหนักมากเลยอ่ะมือไม้
จัดหนักไปเลยแม็กสุดมือสุดติ่งกระดิ่งแล้ว
จัดหนักเลยเหรอประจำ
เลยพลังอะไรพลังอะไรพลังอะไร
พลัง สาหร่ายเกาหลี
โฟดเหรอโฟดเหรอโฟดเหรอโฟด
อ่ะนี่
ไงล่ะ
อย่าเพิ่ง พวกนายเลยนะไว้ใจไม่ได้เลยอ่ะ
ให้พี่สอนไหมน้อง
เราเป็นสาย
ให้พี่สอนไหมน้องให้พี่สอนไหมอ่ะ
เดี๋ยวเจอรอบนี้เอาจริงรอบนี้
เต้ไปที่นู้นเต้ไปตรงนู้น จมูกใครบิน
มา
เร็วเร็วรับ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 
ฟอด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 รับฟอดรับ
กดรัวๆกดรัวๆ
สวยฟอดสวยดีดีดี
สวยสวย
อยู่คนละตำแหน่งอยู่คนละตำแหน่งมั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 ง
อีกแล้ว
อะไรของนายวะเอางี้ เดี๋ยวฉันไปรับหลังให้เดี๋ยวฉันเป็นกองหลังให้โอเคป่ะ
โอเค
ถ้ามันคลิปแต่
โอเคให้ไว้เข้าหลัง
จะบอกพวกนายให้พวกนายได้คะแนนน่ะต้องเสิร์ฟไปที่คนนี้ นี่
สวย
อะไรดีเสิร์ฟกลับสิ
เอาเบาๆแรงๆหน่อยดีตีเบาไป
บอกแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเต็มเหนียว แรงๆอ่ะแรงๆอ่ะ
สวย รอรับรอรับ
ไปเลยละไปเลยละ
นี่นะ
ดีไปได้อ่ะ
จริงรอบนี้เอาจริงหมดเลยมา
ไปไหนแล้วอ่ะ
ฟอด
สวยบังรับดิบังรับบังต่อต่อต่อ
ฉันรับฉันรับ
เอ้ยดีดีดี
เต้รับเต้รับ
เอาสิเอาสิ เอาคืนให้เรา
ต่อให้เขาหน่อยต่อให้เขาหน่อย
โอเคโอเคโอเค4-8ก็คิดดูแล้วกัน
ยังไม่ได้เสิร์ฟไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรโลรอเลย
อ่อนให้นิดนึงอ่อนให้นิดนึงพร้อมปะ
โอเค
ไปพร้อมพร้อมพร้อม
อ๋อเสิร์ฟแล้วนี่
สวย ดีดี สวย
มันแหงนหลัง
สวยสวย
คอเกือบขาดเลยดิน้อง
พี่จะเหงนคอทำไมพี่ก็วิ่งถอยหลังสิ
คอน้องเกือบขาดเลยสิน้องเมื่อกี้
พี่จะแบบ
ให้พี่สอนไหมน้องให้พี่สอนไหมน้อง
ถอยถอย
จังหวะนี้แหละ
มังดีๆมังดีๆมัง โค้ด
เฮ้ยโค้ด
สวยเอ้ยมันไม่เด้งอ่ะมันไม่ขึ้น
มันไม่แรง
มันเบาไป
ทำไมนะ
เล่นกับใครอ่ะเล่นกับใครอ่ะฮะตีกันเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใหม่เพื่อนอย่าไปสนใจคำนกกามันพูดไปเราต่อเลย
ค่ะจริงจริงห่างนิดเดียว แบบได้แต้มเลยได้ปะ อุ้ยได้แต้มเลยจริงด้วย
สวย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 
ดีดีดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่โทษกันเราไม่โทษกัน
เล็งมาทางนี้แน่นอนนั่นไงฉันว่าแล้วพี่ไว้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ไว้ต้องช่วย
ดี
เฮ้ยสวย
มาได้
ได้อยู่ได้อยู่แต่มันไม่นั่นอ่ะ
เราได้คะแนน
เฮ้ยจาน
เขาจะตีมาทางนี้แน่เลยอันตราย
อุ้ยขอแบบตบแล้วได้แต้ม
ม้วนพายุหมุนมฤตยู ม้วนหนึ่งทีและสอง
งงกันดิงงกันดิ
อุ้ยม้วน
ได้รับได้รับ
กันเนี่ยอุ้ย
สู้
พี่รับเฮ้ยแม็กรับแม็กรับ
พี่
พี่
อยู่
อุ้ยขอบ
มันไม่ขึ้นนะ เฮีย ขอโทษด้วยขอโทษขอโทษ มา
ตัดแว่นใหม่ในน้อง
เตรียมรำเหรอคะ
กล่าวไว้แล้วต้องมาตรงนี้เฮ้ย
ทำไมเขารับกันได้ง่ายจังเลยอ่ะ
ตบกลับได้ไง
โค้ชเหมือนต้องกระโดดด้วยป่ะมันต้องกระโดดด้วยโค้ชเออมันต้องกระโดดด้วย
ได้
ไม่
<laughs>
หันตูดด้วย
ไปก่อนเถอะ
โอ้โห
กระโดดด้วยกระโดดกระโดดกระโดด
โค้ชแก้แหละ
ไม่มันต้องกระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดแบบรับเลยกระโดดอย่าไปกระโดดเออไม่
ใช่ไหมหัวล้อนักใช่ไหม หัวล้อนักใช่ไหม
เฮ้ย
เออ มีคนยืนนิ่งมีคนยืนนิ่ง
ใช่ไหม
ยัง
เฮ้ยเดี๋ยว
ตลกอ่ะ อยู่ดีก็ขำ เฮ้ย พี่ไว้พี่ไว้
สวยสวย
ไปพี่
สวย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 
แม็กรับแม็กรับ
ใส่อยู่พี่
สวยสวยสวย สวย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 
ไป
พี่ไว้พี่ไว้
นี่พี่
เฮ้ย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 
สวยไหมโป๊ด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 
หนึ่ง สอง
พี่
สวยสวย
ได้
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟุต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  เออสวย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 
แตะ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 
แตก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 
เพื่อนอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเพื่อนโฟนอะไรมา
เฮ้ย
อุ้ย
ได้จัดการ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอา
มั่ง
สวยคุณตีกลับแล้วโอ้โห
ดีนะดีนะดี
เอออีกแล้ว ใครขึ้นใครเป็นไรอ่ะใครเป็นรองมืออ่ะ
เอ้ยเปลี่ยนลูกทีมไหม
เราเชื่อมั่นในทีมของเราเว้ย
รับลูกนี้ซะ
เฮ้ยไม่ตีแล้ว
เป็นข้าจับ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่น่านะเราจะแพ้แล้วเพื่อนสองแต้ม
อุ้ยอีก3 คะแนนน่ะ
อุ้ยโอ้ยแขนรับไม่ค่อยได้
ต่อพี่ต่อ
อุ้ย
ทำไมเขาตีง่ายจังวะ
ฟุต
เอ้ยสวย
ได้อยู่
ทุกคนเราไม่ต้องแบบเราไม่ต้องแบบลองแหงนก็ได้นะเราลองข้างก็ได้นะตีข้างก็ได้นะไม่ต้องไปใต้ลูกนะโอเคปะ
คืออย่างนี้ถ้ารู้สึกว่ามันใกล้นิดให้ตัวเองวิ่งไปตบให้มันลงฝั่ง
มา
โอ้ยอย่าไปบังเขา
ตบเลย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 
เดี๋ยวหัวขาดนะเต้
เขาใส่
ตีข้างก็ได้ฟด
ฟด
ไม่คือไม่ต้องลงไม่ต้องไปใต้ลูก
แมตช์พอยต์แล้วแมตช์พอยต์แล้ว
ไม่ต้องวิ่งไปใต้ลูก
พูดซะยาวเลยพูดซะยาวเหยียด
ไม่ต้องวิ่งไปใต้ลูก
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอหรอ
ไม่เล่นด้วย
เยอะเจ็บคอ
พี่ไม่เล่นด้วย
ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ไม่พูดเยอะดินะอะหุ้ย match point match point
สุดท้ายแล้วด้วย
เดียว point เดียว point เดียว point เดียว match point
ฮัสซอ
มัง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 
จับมือกันสักหน่อยสิ
เราไปนอนให้เต็มอิ่มกันดีกว่า
ผมแพ้แล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแม้แต่ลูกเดียวเราก็ไม่ยอม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ผมจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านหอพักนี้ผมจะไม่อยู่แล้ว โอ้ย
แพ้ชนะเราก็
เหนื่อยกันไหมทุกคน
โอ้ยออกกำลังกายนี่มันสนุกจริงเลยเนาะ
ใช่
ปวดข้อมือเลยสงสัยตบเยอะเกินไป
นี่เราแพ้อย่าไปพูดเยอะ เราแพ้เราอย่าแพ้อย่าพูดเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอยู่ใกล้นะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยมันคนเฮ้ยคิดไม่ทันอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่อยู่เลยคนเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่าลืมนะคะทุกคนทาโร่โล อร่อย สนุก แกะซองง่ายมากๆ มือก็ไม่ต้องเปื้อน ไม่เลอะมือ ไม่สะดุดแม้เล่นเกมอยู่ มี 3 รสชาตินะ รสเข้มข้น รสบาร์บีคิว รสสาหร่ายเกาหลี มาแล้วมาแล้วฮะ
สรุปคะแนน
โอเค โอเค ไปอยู่ประจำที่ไป
เอ้ยแอบกินขนมอีกเนี่ย
ไม่แบ่งไม่แบ่งนะไม่แบ่งนะ
อยากรู้แล้วละสิว่าใครชนะ
แป๊บนึงนะรองเท้าหายไปไหนข้างนึงอะ
ลืมไว้แน่เลย
มันขาดเหรอ
มันขาดด้วยเนี่ย
มันขาด
อันนี้คนกินรองเท้า
ไม่ใช่ มันน่าจะหลุดตอนเล่นกีฬานะคะ และผู้ชนะก็คือเต้เจเคและบิ๊กแม็กซับเซฟค่ะ
เ
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับ
และผู้ที่ชนะจะได้รับต่อเติมชั้น2ค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ชั้นสองเลยเหรอ
เป็นการเสียแรงที่คุ้มค่านะแต่ว่าเราไม่ได้อะดิ
ใช่
ไม่ต้องห่วงรอบหน้ายังมี
เราจะได้ตอนไหน
ชั้นสอง
ส่วนที่โลจะต้องขายของ1ชิ้น
อุ้ยใครที่โหล
ผมขายอันนี้ครับ
อยากได้เนี่ยอยากได้อุ้ยเอา
ไม่เจอกันนะ
มันใช้ไม่ได้
ขายอันนี้นะผมขายอันนี้นะ
เหลี่ยมซะด้วยเอามาเฮ้ยถือว่าไม่ขายละ
นี่แสดงผมขายแล้วนะ
ไม่เอาอันนี้มันเป็นเหรียญปลอมไม่ใช่หรอ
งั้นขายบ้างงั้นขายบ้าง
มันก็เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
ฮะโอ้โห1 copper ขอบคุณครับ
คุณแม็กค่ะฉันจะต่อเติมให้คุณค่ะ
เฮ้ยทุกคนไม่ดูหรอ
ไม่ดูอ่ะที่บ้านเรา
ไม่เอา
โอ้ยดูดิ
อันนี้มันขายได้
แล้วเราขึ้นชั้นสองไงครับฮัลโหล
ก็ยังไม่มีบันไดไง
โอ้โห ไม่ค่อยอยากชนะแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปหาบันไดเอาในรอบหน้า
ไม่มีรูให้ขึ้นเลยเหรอครับแบบรูให้ขึ้นอย่างเงี้ย
มีบันไดเดี๋ยวจะทุบให้
จะดีแต่
นี่คือผมโดนได้รับรางวัลหรือ
จะทำโทษนะเนี่ย
มันดูมืด
ห้องมันเล็กลงกันเนี่ยอย่างเงี้ย
น่ากลัว
ดูแคบ
ไหนไปดูห้องพี่เต้ JK หน่อยสิ
แล้วพื้นชั้นสองนี่ต้องซื้อด้วยเหรอ
ห้องคุณบางก่อน
กับชั้นสองไม่เหมือนกันหรอ
คุณบางขายอะไรคะ
ขายนี่ขายนี่ขายนี่เครื่องปิ้งขนมปัง
เฮ้ย
ไหน
อเล็กอเล็ก
มันจะมีแล้วหรือเปล่า
อเล็กอเล็ก
ไป
ห้องดูดีกันจังเลย
ของหายขึ้นเรื่อยๆแล้วเงินฉันก็หายด้วยเงินในตู้เย็นเนี่ยใครขโมยไป
คุณเต้
ผมอยากได้ข้างหลังครับชั้นสองข้างหลังได้ไหม
งั้นเดี๋ยวแจ้งพี่อีทมาต่อเติมให้แล้วกันนะคะ
ครับ
ได้เลยครับจะร้องเรียนแล้วครับเนี่ยนานแล้วเนี่ยห้องผมอ่ะ
แต่ถ้ามีชั้นสองจะไม่มีหลังคานะคุณตืด
คุณเฟิร์สขายอะไรคะ
มีชั้นสอง
คุณเฟิร์สขายอะไรคะ
ขายเป็น
ใครพูดบทฉัน
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
ขายของ
เฮ้ยนี่มันคอนเทนต์เก่าหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้มันของจากที่ใช้กิจกรรมนี่นะ
ไม่ใช่แล้ว
กันค่ะโต๊ะเลยค่ะให้เลย
โอ้ยขายโต๊ะดูดิ
ซื้อมาแพงนะคะเนี่ยโต๊ะไม้
ห้อง
โอเคค่ะแล้วก็จบไปกับหอพักอลเวงนะคะ
แล้วก็จบไปกับหอพักอลเวงเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะเดี๋ยวใครพูดตาม
บ๊ายบายค่ะ
หลบไป
โอ้ตัวจริงมาแล้ว
ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ลันลันลัน
บ๊ายบายทาโร่โล
อร่อยไม่สะดุด
สนุกยาวไป
ได้เลย
ไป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 
เลิศเลยล่ะ
ไปกินทาโร่โลไปกินทาโร่โลไปกินทาโร่โล